โอ้โห หนูชอบพัดลมค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโก้ไลท์นะคะ วันนี้เราก็ เช้านี้เราก็อยู่บ้านพี่มานานะคะ เหมือนเคยนะคะ อยู่กับน้องหมานะคะ แล้วก็กับแฟนพี่มานานะคะ ก็โอ้
แฟนพี่มานายไม่อาบน้ำเลยค่ะ ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้นู่นแหละ
นะ แล้วพี่มานาไปไหนคะเช้านี้
เสด็จไปส่งลูกชายนะคะ
อ๋อ ไปส่งลูกชาย น้องด่างไม่ใกล้เลยนะคะ นี่น้องด่างกลัวแขกนะคะ ตื่นนะคะ
มาหาแม่ลูกมา มาหาแม่ โอ้โอ้ไม่กลัวลูกไม่กลัว โอ้
<laughs> บ้านหลังนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ
โอ้
ต้นไม้ที่กำลังฮิตเป็นกระแสยอดนิยมตอนนี้เลยนะคะ
มาหาแม่มาหาแม่ โอ้มา
มามามา มาเป็นพันธมิตรกันหน่อยเร็วๆโอ้โหหันหลังให้เลยนะคะ
โอ้มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วโอ้โอ้โอ้ มีรถบอกว่าพอเราสนใจไม่เห็นสนใจเราเลยหาแม่โอ้
เมลอน เมลอนว่าไงเมลอน เมลอนเข้ามือหน่อยอุ้ยน่ารัก
ดูหน้าดูหน้าเขาเลย
กลัวเหรอ โอ้โห ไม่ใกล้เลยดูสิ
เอฟซีอยู่
ดูเมลอนสิ เมลอนให้มือด้วย อือหืออ้วนท้วนจริงๆเลย อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว เออ โอ้ย มีการแย่งกันอีก น่ารักนะคะ โอ้ย ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาหาน้องเมลอนอีกเนาะ
อืมนี่หมาด่างราคาแพงมากนะคะ
มา <laughs> อันนี้ก็หมาด่างนะคะทุกคน บ้านหลังนี้มีแต่ของด่างๆนะคะ
หมาด่างราคาสูงมากเลย ขายไม่ได้เลย
อืม เมลอนเหรออะไรด่างเมลอน
ไม่รอดแน่มาเก็บมาเลี้ยงเนาะเนี่ยมันมันมันหมาหลง
ร้อนใช่ไหมนี่
ไม่เขาเป็นเขาเล่นด้วยเขาเสียงแบบนั้นคืออารมณ์ดีใจมีคนเล่นกับเขา
อ๋อ ไม่เหรอ ไหนเมลอน มาเข้ามือหน่อย
มีคนเดียวช่วงนี้เรียกว่าสไลด์อยู่
เมลอน เมลอนครับ เข้ามือหน่อยครับ
ตอนนี้ เอฟ ซี อยู่ที่หน้าจอ
อื ม น้องด่างอย่าตกใจลูก
จะไปอาบน้ำแล้วฝากกล้องให้ทุกคนดูเปิดเข้าค่ะ
ไม่เจอกันแป๊บเดียวนะคะ เห่าเลยนะคะ เห่าพี่กัปตันนะคะ
โอ้โหยุงกัด
เอาละเมลอนเลงอีกอีกแล้ว เมลอนเลงแล้ว
โอ้ยยังโอ้โหยังไม่อาบน้ำเลย
ไม่เป็นไรครับ
หน้าสดนะคะ แบบไม่มีอะไรเลยเนาะอยู่กับสมุนสองตัว
ก็แม่บ้านก็ขยันนะคะ ตื่นมา
เมื่อคืนหมาเห่าไงมันยุงกัดมัน
ดูแลต้นไม้แต่เช้า อืม
พันธุ์อะไรที่แพงที่สุดครับ
โอ้มันก็ไม่แพงแบบ
ที่เขาที่เขานิยมกัน
นิยมก็ชายชนนะตอนเนี้ยชายชนนางไหมนางไหมก็แพงอยู่นะที่มีอยู่ก็นางไหมตัวท็อปมีอยู่สองสามต้นเองมีพญามนก็แพงอยู่นะฮะเกือบหมื่นอะ
ต้นไหนครับพญามน
พญามนอยู่นู่นริมๆเนาะค่ะใบสามใบใหญ่ๆเห็นไหมริมสุด
สามใบใหญ่ๆอ่ะ
ที่เป็นบอลน่ะ นี่นี่จะให้เดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
หารองเท้าก่อนโอ้รองเท้าโดนแทะ
นี่ไง เห็นไหม
อ๋อ
อ๋อนี่คือพญามน
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันใบใบสวยๆเอาให้บลุมทุมเลย
อันนี้เป็นของไทยหรือว่าของอะไรครับ
ไทยชื่อไทยเลยแหละพญามนน่าจะเป็นพระตั้งความรู้พญามนใบแดง
อืมต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็หมื่นหมื่นประมาณหมื่นนิดๆอ่ะ
อื
โอ้
ม
หมื่นนิดๆนะครับ
เล็งต้นนี้ใช่ไหมคะ
เล็งไว้อยู่แต่ไม่มีเงินซื้อ
อืม
อันนี้มิ่ง มหามงคลอันนี้บับเบิ้ลอันนี้ลูกไม้ลูกไม้นี่ก็ขายอยู่ที่สี่พัน
อือหื
อืม
อ
สวยไหม
สวยค่ะโอ้สองต้นจะสองหมื่นแล้วแค่สองต้นนะเนี่ย
ลดได้นะ นี่พวกนี้ก็โอ้นี่ก็สวยนะเนี่ยไปเลี้ยงเนี่ยมันตัวต้นใหญ่มากเลยนะ
สีชมพ
สีชูมพูแล้วมี half มีตัว half ด้วยนี่นี่ตัว half เลยเห็นไหม ครึ่งหนึ่งเป็นสีอ่อนไอ้นี่เห็นไหมอันนี้
และ
อันนี้ลูกเยอะมากเห็นไหม
อืม
แบบเยอะ นี่ไก่อันนี้ก็สีชมพูอ่อน อันนี้ดาบฟ้าฟื้น
แล้วปกติคนจะจะเล่นตัวไหนเยอะคะนี่
เขาก็เล่นแบบนี้แหละเขาไม่มีตัวไหนเขาก็สะสมตัวนั้นอะ
เอาสะสมไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ คืออย่างเราไม่มีเราก็ซื้อมาเพิ่ม ถ้าตัวไหนเรา
อืมอันนี้มีสองสี
ชายชนแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้เหรอคะที่บอกว่ากำลังนิยมสุด
เอฟ ซี สนใจไหมชายชนอันนี้สวยมากเลยนะตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าขายก็เสียดายอะ
<laughs> เอา
จริง อันนี้ไอ้จอมทัพกำลังแทงหน่อมันจะไปสวยนะตัวนี้สวยมากเลยเห็นปะ นี่
หนูยังดูไม่เป็นเลยว่าสวยยังไง
นี่ใบแดงเลยเนี่ยถ้าใบแดงๆกลมๆใหญ่ๆยิ่งแดง
อืม
อันนี้บอลกาบเห็นไหม
ชื่ออะไรครับตัวนี้
นางตัวเล็กอะ
ครับ
กระท้อน
อืม
มันขี้กลัวมันเป็นหมาหลงทาง
อืมกระท้อน
ช่องนี้มีคนไหม
เราก็เรียกด่างมาตั้งนาน
โอ้มีเจ็ดสิบคนคุณลูกหมีติดต่อกลับไปหาป้าพรสนใจด้วยนะคะเบอร์ใครเบอร์อะไรอ่ะ
โอ้แบบนี้น่ารักมากเลย น้องปอนชอบอะไรแบบนี้
ไม่มีเบอร์เขาอ่ะ
โอ้ต้องเปิดพัดลมตลอดเลยเนาะ
เบอร์ไลน์ของอ่าของลูกหมีนะคะศูนย์เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์เก้า ทันไหมคะ
ต้องเปิดพัดลมตลอดเลย
เขากดตรงไหนอะบอกเบอร์
อ่ะยังไงนะคะถ้าสนใจสั่งซื้อ
เออสนใจสั่ง add ไลน์เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์เก้า เวลาเราจะพิมพ์เบอร์เข้าไปพิมพ์ไงอะ
อืม
ไปแล้ว
อ่ามันต้องใช้อีกเครื่องค่ะของพี่ที่เอ่อเข้าชื่อของพี่มานาไว้อะค่ะ
โอ้เรา เราไม่ได้เข้าอ่ะเราเราเป็นไอเราเรา เราสามารถที่จะ
แอด add ไลน์บอกบอกเขาแล้วก็ add ไลน์ก็ได้ค่ะ
มานาหาก่อน
นี่นะคะ
มานาสตอรี่เนาะ
ค่ะก็หลายท่านนะคะบอกว่า
เดี๋ยวได้ยังไง
ช่วยถ่ายตอนเช้าให้ดูหน่อยนะคะเพราะว่า อ่าสนใจอยู่แต่ว่าอยากดูชัดๆตอนเช้าๆอะไรแบบนี้
เบอร์ไลน์ไลน์ โอ้
ก็จะมีทุกอย่างเลย เอ๊ะต้นนี้ทำไมสวยจัง และอันนี้ล่ะคะเรียกชื่อว่าอะไรล่ะคะพี่
อันนั้นไอ้สมุนจันแดง
อืม ดูแบบ
ใส่เบอร์ไปแล้วนะคะ ส่งส่งใส่เบอร์ไปแล้วนะคะ ส่งขึ้นมาเลยผิด
อันนี้ก็ด่าง ด่างหมดเลย แล้วแล้วด่างเขียวด่างแดงนี่ต่างกันยังไงล่ะคะ
คนละชื่ออันนี้อันนี้นางวารีอันนั้นเป็นลูกไม้
นางวลีอันนี้ลูกไม้
ตัวไหนสวยกว่ากันนางวารีกับลูกไม้
ส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ
มีเด็กสีแดงสีชมพูด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่นางวารีก็สวยนะนางวารีดูสิ
อืม
ด้วยความที่แบบเขียวๆด้วย ต้นบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยลูกหมีพ่อพันธุ์เก่งมาก ไม่เก่งหรอกค่ะพอได้ นิดหน่อยต้นคือเอาจริงๆอ่ะลิเป็นการเรียนรู้มันก็มีทั้งตายและไม่ตาย
อันนี้จะเป็นแบบแฉกๆนะทุกคน
มันก็มีทั้งตายและไม่ตาย <laughs> ตัวไหนตายก็เอาหัวออกมาแล้วก็เอามาลงดินใหม่ก็ขึ้นบอนไม่ตายยาก แต่กว่ามันจะได้ต้นสวยๆคือใบสวยๆนี่ก็คือใช้เวลานิดหน่อย ในการเลี้ยงเขานะคะเพราะว่า บอนนี้เขาชอบน้ำ
แล้วอย่างสมมุติว่าเราเราปลูกต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ กว่ามันจะโตแบบประมาณเท่าเนี้ยเท่าเนี้ยมันใช้เวลา
อาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนแหละ
กี่เดือน โอ้ อ๋อ ประมาณหนึ่งเดือนก็จะโตเนาะ
หนึ่งเดือนก็ได้หลายใบอยู่
ถ้าเราเลี้ยงโต
บางต้นก็ บางอย่างต้นเนี้ยก็เลี้ยงหลายเดือนนะเลี้ยงเองนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเลี้ยงเองกับมือ
อืม
ต้นเล็ก เล็กมาก อาจจะพูดว่าเล็ก เล็กมากมันก็เลยเบอร์คุณป้าพรเมืองจันทร์โอ้เดี๋ยวแคปหน้าเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ ป้าพรเมืองจันทร์
โอ้อันนี้ยิ่งเล็กเลยทุกคน
ที่เมื่อกี้ได้โทรมาหาเราที่จะเอากวนอูคนหนึ่งคืออะไรอ่ะมีคนละคนเหรอ
ดูสิ
มีสองคนอ่ะจะเอากวนอูอ่ะ
อันนี้เล็กมาก และที่ปักปักชำๆนี่คืออะไรคะพี่
ถ่ายแล้วนะคะ เออชื่อว่า ชื่อว่าเทพ นฤมิต
เทพนฤมิต เป็นกล้วยด่างเหรอคะหรือหรือยังไง
เป็นต้นเห็นเห็นต้นนั้นไหมที่กำลังชำอยู่สองต้นที่เรียงเรียงกันเห็นไหม ใบด่างๆสูงๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ มันจะเป็นแบบนั้น
ใช่ต้นนั้นมีดอกด้วย <laughs> นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ เดี๋ยวให้เดินนี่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 
อ๋อ อันนี้
มันนี่เห็นยังใบด่างๆนี่
ค่ะโอ้ อ๋อ สวยสวย โอ้
มีมีดอกด้วยซื้อ
เดินสเดินหลายรอบก็ดูไม่หมด
อันนี้ต้นนี้ของพี่ พี่อะไรเนาะพี่นุชอ่ะ ยังไม่โตเลย
อันนี้คือยังไม่โตเหรอคะนี่
ต้นเนี้ยเพิ่งเสียบไงพอดีว่าเขาส่งมาทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาส่งมาแบบเป็นเป็นแค่แบบไม่มีรากอ่ะ ส่งมาไม่มีรากให้เลยแล้วมันก็เลยกว่าจะเลี้ยงเลี้ยงให้มันดูดีก่อนค่อยส่งให้ลูกค้า
อืม
ถ้าหน้าตาไม่สวยก็ไม่กล้าปล่อยออกไป
อุ้ย
เกรงใจ
แล้วต้นเล็กๆอันนี้ต้นอะไรคะนี่
เอ่อ เขาเรียกว่า มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวทะเล
มะพร้าวทะเล อุ้ยน่ารักจังเลย
<laughs>
ต้นเล็กๆ นี่ อันนี้ก็เสน่ห์จันแดง
ขายไปแล้วต้นนี้แบบเดียวกับป้าหมูเลยค่ะ
เยอะมากๆเลยนะคะ
สายใจป้าหมูสวัสดีค่ะป้าหมู
หน้าบ้านก็มี ถ้าหน้าบ้านก็จะเป็นพวกอ่า
มาเยี่ยมบ้านน้องได้นะคะป้าหมู
บอน บอนดำ
ต้นบอนสีสวยดังนั้นลูกหมีพ่อพันธุ์เก่งมากขอบคุณค่ะป้าหมู
นะ
แวะมาเบิ่งเด้อป้าหมูเอ้ย ป้าหมู
เดี๋ยวขออนุญาต
ที่นิเวศหรือเปล่าคะเนี่ย
ออกไปถ่ายข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นการการการไอ มีต้นหนึ่งที่ที่อยากนำเสนอพี่น้อง
นี่นะคะ นี่ทุกคนหน้าบ้านก็มี
สวยมากตอนเนี้ย
อันนี้คือเราถ่ายให้ดูตอนเช้าๆเลยนะ
ออกใบใหม่มาแบบ มีสีอยู่ประมาณเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆ
น้องปอนก็ไม่ได้เล่นบอลน้องปอนก็จะไม่รู้ว่าแต่ละต้นนี้ชื่ออะไร
คือใบใหม่แบบสวยมากเลย
แต่ว่า
จะพูดให้ดูแต่ละกล้อง
สวยทุกต้นนะคะเท่าที่ดูเนาะ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็
ชม
แอดไอดีไลน์โกโกไลท์มานะคะแล้วก็
จะว่าชมพูก็ไม่เชิงเพราะว่าอยู่ในกล้องมันจะ
แคปรูปที่ต้องการนะคะ วงมานะคะ เดี๋ยวน้องปอนจะส่งให้ พี่มานานะคะ ให้แฟนพี่มานาดูอีกที
สีผสมระหว่างแดงกับ
อันนี้ก็เป็นกล้วยด่างนะคะทุกคน
แดงกับชมพู
ดอกไม้ก็มีนะคะ ดอกไม้ก็ขาย นี่บอนดำ นี่แบบนี้ก็สวยมาก
โอ้โห อยากรู้ว่าอะไรคะน้องๆที่จะเล่าให้ฟังเรื่องที่อยากจะรู้เลยนะคะ หรือว่าจะจะเล่าเรื่องกระท้อนก็ได้นะคะ กระท้อนที่ตัดก่อนปาก ปากเปื่อย
แต่ละต้นนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะราคาต่างกันนะคะ
บึ่งบอลไปก่อนเด้อ
อ่ะถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็
แม่บ้านว่า
แอดไอดีไลน์โกโกไลท์มานะคะ
ตัวแวบแวบ
เดี๋ยวน้องปอนจะทักบอกให้นะคะ
ภรรยามานาก็น่ารักมากเลย
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณ